สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์รีวิว test ตัวละคร MC ไฟหรือว่านักเดินทางธาตุไฟฮะในแผ่นนี้เราได้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันตัวของ MC ไฟเนี่ยทำอะไรได้สกิลพรสวรรค์กลุ่มดาว และก็รวมถึงยังมีแนวทางการเล่นการปั้น และการจัดทีมให้กับตัวของ MC ธาตุไฟด้วย และก็สุดท้ายฮะเราจะมาพูดถึงบทสรุปกันว่าตัวของ MC ไฟน่าเล่นน่าปั้นมากน้อยแค่ไหนคุ้มค่าหรือเปล่านะฮะเช่นเคยเลยก่อนมาชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมกันเลยนะฮะสำหรับก่อนอื่นเลยนะฮะผมพามาดูกันที่ตัวของ MC ไฟที่ผมใช้ test ในคลิปนี้กันเลย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของสาย support ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมีสาย damage ให้ดูด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นค่าเสร็จตามนี้เลยฮะอัพตันแล้วเลเวล90 แล้วก็มีขี้น้อยนึงมีขี้แดงมีค่าพลังงาน ดาบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้เป็นดาบฟาโวก็คือเน้นสาย sup ปั่นพลังงานไปเลยนะฮะ artifact ก็แน่นอนเป็นสาย sup นะฮะแล้วก็กลุ่มดาวผมอัพอยู่ที่ C5 อันนี้คือตันแล้วณปัจจุบัน patch นี้เนาะแล้วก็พรสวรรค์ก็ตามภาพตรงนี้เลยฮะในส่วนสาย damage นะฮะก็เป็นไปตามภาพตรงนี้เลย จะมีค่า crit damage ประมาณนี้มีค่า crit rate แล้วก็พลังงานเนี่ยผมดันไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะไม่งั้นเนี่ยพลังงานจะไม่ค่อยพอเนาะก็ทำอยู่ที่ราวๆ140 150นะฮะดาบเนี่ยใช้เป็นดาบชิโอริไปเลย แล้วก็เซตแน่นอนฮะเป็นเซตออกซิเดียนไว้ยืนสนามแล้วก็กลุ่มดาวถ้าเดิมพรสวรรค์ก็เข้าเดิมเลยเองเนาะสำหรับอย่างแรกเลยนะครับผมพามาดูกันที่สกิลแล้วก็พรสวรรค์ของตัวละคร MC ไฟกันฮะว่าจะทำอะไรได้บ้างเนาะเริ่มดูกันที่การโจมตีปกติฮะการโจมตีตรงนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย เป็นการโจมตีต่อเนื่องสุดอยู่ที่ 5 ครั้งตัวคุณก็ตามภาพตรงนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนปกติเลยสกิลนี้เราจะข้ามไปเลยเนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาดูกันที่สกิลธาตุกันบ้าง อันนี้เรียกว่าเป็นสกิลหลักสำคัญเลยก็ว่าได้ โดยการกดเนี่ยจะมีการกดอยู่ที่ 2 รูปแบบกันนะ คือการกดแตะและการกดค้าง ซึ่งแต่ละอันจะได้คุณสมบัติฮะไม่เหมือนกันด้วย เรามาดูที่การกดแตะก่อน การกดแตะเนี่ยจะเป็นการกดฮะทำ damage ธาตุไฟไปก่อน 1 ครั้งเนาะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวของวงแหวนรอบตัวเรานะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ใกล้ศัตรูมันจะมีการทำ damage ธาตุไฟต่อเนื่องใส่ตัวศัตรูด้วยทำ damage ด้วยทำการแปะไฟกับตัวศัตรูด้วยแต่ว่าเราต้องอยู่ใกล้พอสมควรเลยนะฮะ โดยตรงนี้เนี่ยจะมีค่าวิญญาณราตรีอยู่ที่ 42 หน่วย โดยการแปะไฟเนี่ยก็จะเป็นการลดค่าวิญญาณราตรีลงไปเรื่อยๆ พอหมดก็สกิลก็จะหายไปอะไรประมาณนี้นะฮะ และก็ต่อไปนะฮะในรูปแบบของการกดค้างเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลย จะเป็นการชาร์จฮะแล้วก็ทำ damage ธาตุไฟไปก่อน 1 ครั้งตรงนี้ ซึ่งเนี่ยมันจะเรียกตัวของลูกแก้วกลมๆเล็กๆอยู่ที่ข้างตัวเราฮะโดยคุณสมบัติเนี่ยจะใกล้เคียงกันเลยกับตัวของการกดแตะเนาะตรงนี้ จะได้ค่าพอราตี 42 หน่วยเท่ากันเลยฮะแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดพอหมดก็ skill หายไปเหมือนกันเลย ตรงนี้เนี่ยจะต่างแค่ว่าเรื่องของการแปะธาตุฮะของเดิมเนี่ยเราต้องเข้าไปใกล้ตัวของศัตรูจะมีการแปะเรื่อยแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นการทำ damage ฮะถ้าเกิดว่าตัวละครในสนามของเราทำ damage ขึ้นเลข damage นะฮะกับตัวศัตรูมันจะมีการระเบิดตัวของ damage ธาตุไฟวงกว้างด้วยตรงนี้ ที่ตัวของศัตรูที่โดน damage ตรงนั้นไปเลยฮะเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปใกล้ตัวของศัตรูก็ได้ แต่สำคัญเลยฮะเราต้องตีให้เลข damage มันขึ้น ถ้าเกิดตีไปแล้วมันติดบล็อกติดลงติดโล่เลข damage ไม่ขึ้นเนี่ยตัวของเอฟเฟกตรงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะโดยเอฟเฟกนี้จะระเบิดทุกครั้ง 3 วินาที 1 ครั้งอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะฮะในส่วนของ skill ไม่ว่าจะเป็นการกดแตะหรือการกดค้างก็ตาม เราสามารถใช้ในการแปะธาตุนอกสนามได้หมดเลย ยืนสนามก็ได้สลับตัวออก skill ก็ยังสามารถคงอยู่ได้เช่นเดียวกันฮะตัวคูณก็ตามภาพตัวนี้นะฮะคิดว่าลาตีอยู่ที่ 80 หน่วย cooldown ก็อยู่ที่ 18 วินาทีตัวคูณก็ตามภาพนี้เลย ตัวคูณการกดค้างก็จะได้ damage ที่แรงมากกว่าฮะซึ่งสำหรับใครนะฮะที่สงสัยระหว่างการกดแตะและการกดค้างเนี่ย skill ธาตุเราควรใช้งาน skill ในรูปแบบไหนดีฮะในการแปะธาตุเนาะตรงนี้เนี่ยผมลองมาแล้วการแปะธาตุเนี่ยมันจะแปะได้พอๆกันเลย ถ้าเกิดว่าเรากดแบบแตะเนี่ยจำนวนครั้งฮะมันจะค่อนข้างถี่กว่า คือแปะได้ค่อนข้างถี่กว่าเร็วกว่า ถ้าเกิดว่าใครกดค้างเนี่ยมันจะแปะได้ช้ากว่า แต่ว่า AOE มันจะกว้างกว่า แล้วก็ damage เนี่ยมันจะแรงกว่า ก็มีโอกาสที่การกดค้างเนี่ย MC จะเป็นคนปิด combo เองได้เช่นเดียวกัน ก็แล้วแต่ว่าเลือกการใช้งานฮะใครอยากได้แปะทีๆก็กดแบบแปะไปใครอยากได้ damage ปิดด้วย หรือว่าได้การแปะไปวงกว้างด้วย ก็กดแบบ skill ค้างไปฮะ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราเอาไปเล่นกับตัวละครแบบไหน อย่างเช่นฮะ ถ้าเกิดเราเอาไปเล่นกับตัวละครที่มีระยะตีค่อนข้างห่างค่อนข้างไกล เจอมอนหมู่เนี่ย อย่างเช่นตัวของคินิตการกดค้างเนี่ยก็จะค่อนข้างดูดีมากกว่าฮะหรือถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นฮะกับตัวละครที่ตีระยะประชิดอยู่วงในบ่อยๆตีรัวๆเนี่ยต้องการการแปะรัวก็กดแตะฮะจะค่อนข้างเหมาะมากกว่า อย่างเช่นตัวของมูรานี่ยังไงเนี่ยเราต้องเข้าไปใกล้ตัวของซูอยู่แล้วก็การกดแตะก็จะดูดีมากกว่าเนาะส่วนตัวผมมองว่าสามารถใช้งานดีทั้ง 2 รูปแบบเลย ก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ตัวละครที่เราเอาไป combo ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรากลับมาดูกันที่สกิล ulti หรือว่าท่าไม้ตายกันบ้างท่าไม้ตายเนี่ยเข้าใจง่ายเลยฮะมันจะเป็นการ burst วงกว้างตัวคูณค่อนข้างเยอะ damage ค่อนข้างแรงนะฮะเรียกได้ว่าใครที่เป็นสาย showcase set up เนี่ยก็คือทำกันหลายแสนบางคนอาจจะถึงล้านแล้วก็ว่าได้นะฮะคือแรงมากๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำ damage ก่อน 1 ครั้งวงกว้างแรงมากๆนะฮะหลังจากนั้นภายใน 4 วินาทีมันจะมีการ gen ตัวของค่าวิญญาณราตรีนะฮะทุกวินาทีเลยวิละ 7 หน่วย 7 หน่วยฮะทำให้ เราจะอยู่ใน skill ธาตุได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะเพราะมีการฟื้นค่าราตรีนะตัวคูณก็ตามไปเลยครับ800กว่าเปอร์เซ็นต์ผมยังอัพไม่ตันเนาะถ้าอัพตันเนี่ยก็น่าจะ 800-900% ได้ค่อนข้างเยอะเลย cooldown ก็ 18 วิธีพลังงานธาตุใช้ค่อนข้างเยอะเลยฮะอยู่ที่ 70 หน่วย ulti ก็ประมาณนี้เนาะและก็ต่อไปนะฮะในส่วนของพรสวรรค์ติดตัวเริ่มดูกันที่อันแรกนะฮะอันแรกตรงนี้เนี่ยเมื่อนักทางมีค่าวิญญาณราตรีมากกว่า 20 หน่วยขึ้นไปเนาะตรงนี้เนี่ยพื้นที่ผลกระทบของ skill ธาตุฮะจะมากขึ้นหรือก็คือมันจะการกดแตะการกดค้างเนี่ยพื้นที่มันจะกว้างขึ้นแปะไฟได้ดีขึ้นไกลขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งฮะอันนี้ก็ดีมากหลังจากตัวละครในสนามที่มีตัวของ skill ธาตุของเราอยู่นะฮะจะเป็นรูปแบบกดแตะหรือกดค้างก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยทำ combo เกี่ยวกับธาตุไฟจะอะไรก็ได้ฮะ combo ละลาย combo ระเหยเผาไหม้ติดฟงติดไฟอะไรก็ตามฮะเกี่ยวกับธาตุไฟถือว่านับทั้งหมดเลยนะฮะมันจะมีการฟื้นฟูพลังงานธาตุให้กับนักทางอยู่ที่ 5 หน่วย แล้วก็เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้ 1 ครั้งทุก 12 วินาทีแล้วแค่นี้พอฮะถ้าเกิดว่าเรามีการเกิดตัวของวิญญาณราตรีปะทุก็จะได้อีก 4 หน่วยด้วยกันนะฮะ ในส่วนความสามารถของตัวละคร MC ธาตุไฟคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเริ่ม test กันแล้วอย่างแรกเลยผมพามา test กันที่เรื่องของการแปะธาตุฮะตัวของ MC ไฟแปะธาตุได้ดีมากน้อยแค่ไหนฮะผมจะพาไปที่ตัวของทีม combo ธาตุน้ำแข็งก่อนตรงนี้ฮะผมใช้เป็นตัวของพี่ลิสลี่ก็คือทำการ set combo ต่อยเลยลองเอา MC ในการแปะไฟดูนะฮะสังเกตว่าในช่วงแรกเนี่ยการแปะไฟถือว่าค่อนข้างดีนะสามารถแปะทันฮะแต่ว่าตัวของพิลิสลี่เนี่ยมีการโจมตีที่ค่อนข้างถี่มีการแปะที่ค่อนข้างบ่อยฮะทำให้ตอนที่เราเนี่ยกด uppercut ครั้งแรกขึ้นไปมาติด combo อะไรฮะแต่ว่ามันจะล้างเกตออกไปแล้วพอเราทำการต่อยต่อเนี่ยมันจะกลายเป็นติดน้ำแข็งและ MC เนี่ยก็จะแปะเป็นคนปิด combo เองฮะเพราะแล้วเนี่ยไม่สามารถทำตัวของทำอะไรได้ครบเนาะได้แค่นิดเดียวในช่วงแรกเท่านั้นฮะพอแล้วถ้าเกิดใครอยากจะ MC ไปแปะให้ตัวละครที่มีการโจมตีที่เร็วประมาณนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เนาะทีนี้ต่อมานะครับผมมาลองใช้งานกับตัวของการยูบ้างการยูเนี่ยต้องเป็นการยูลูกซองยิงใกล้ฮะแบบกดแตะเท่านั้นถามว่าทันไหมก็ทันการยูยิง combo ละลายได้ฮะอยู่ที่ราวๆ 3-4 นัดอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะแล้วก็ต่อไปนะฮะมาดูกันที่ทีม combo ธาตุไม้กันบ้างอันนี้เรียกได้ว่าสบายเลยฮะเล่นกับพี่คลินิกก็คือชิลๆเลยเพราะว่าเราแปะไฟเนี่ยไม่ต้องถี่อยู่แล้วก็แค่แปะไฟได้ติด buff ตัวของ artifact เรียบร้อยฮะเรียบร้อยจบแล้วคลินิกก็เล่นได้ยาวๆสบายๆตามภาพตรงนี้เลยผมมองว่าเล่นกับธาตุไม้จะพวก combo เผานุ่ยนั่นเนี่ยก็คือสบายอยู่แล้วหรือว่าใครอยากจะเอาไปฮะตี้ตัวของมะเฟืองเล่นเป็นตัวของมะเฟืองเบ่งบานตามภาพตรงนี้อาจจะมาธาตุ 1,000 มาถามว่าเล่นได้ไหมก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันฮะมันสามารถจุดตัวของมะเฟืองได้อาจจะมีช่วง downtime เล็กๆน้อยๆฮะที่ตัวของ MC เนี่ย skill ขาดหายไปตรงนั้นก็เราไปวน combo อีก3ตัวละครกลับมาก็วน combo แล้วก็เล่นได้ส สบายๆนะฮะที่สำคัญเลยอย่าลืมทำค่าฟื้นฟูพลังงานให้พอด้วยแล้วก็อัดค่าชำนาญธาตุเยอะนะฮะใครจะเล่นตีนี้เนาะแต่ว่าเล่นได้เนาะแปะ combo ให้กับตัวละครธาตุน้ำทำระเหยกันบ้าง อย่างเช่นตัวของมูรานี่เราใช้ในโหมดของการกดแตะเนาะเราต้องวิ่งไปชนมอนอยู่แล้ว สบายเลยฮะ สามารถกัดทำมันระเหยได้ 3 ครั้งยันจบเลย เพราะถ้าใครอยากเอาไป combo ด้วยกันผมมองว่า combo ได้ดีมากฮะ หรือว่าเพื่อนคนไหนนะฮะจะเอา MC ใส่เข้าไปในตี้ต่างๆฮะลุ้นแค่ว่าแปะธาตุนิดหน่อยผสมธาตุฮะได้เซต artifact ปั๊บแล้วก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันหลักๆแล้วฮะการแปะธาตุของ MC เนี่ยถือว่าแปะได้ แต่ว่าแปะไม่ได้ไว แปะไม่ได้หนามากฮะจะแปะได้กับตัวละครที่ตีไม่ถี่ อย่างเช่นจำพวกตัวของมูรานี่อะไรไหมฮะตีครั้งเดียวแบบนี้หรือว่ากันยูเนี่ยที่มาตี damage ก้อนใหญ่ครั้งเดียวไม่กี่ครั้งฮะก็จะพอแปะทันอยู่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นกับตัวละครที่แปะทีๆตีทีเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถแปะได้เนาะมันจะได้ไม่คนปิด combo เองซะมากกว่านะฮะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามา test ตัวของ damage กันบ้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนของนะฮะเป็นตัวของสาย damage เรียบร้อยแล้ว stat ก็ตอนต้นคลิปไปเนาะตรงนี้ครับผมจะ test ตัวของ damage ท่าไม้ตาย แล้วก็ตัวของสกิล E นะฮะบอกเลยว่าท่าไม้ตาย MC เนี่ยคือมันแรงมากก็คือตามของเลยนะฮะใครของดีใครของโหด set up โชคเคนเนี่ย500,000 600,000บางคนอาจจะถึงล้านก็เป็นไปได้อย่างตัวผมเนี่ย set up มาแล้วระเบิดตู้มาทีนึงฮะราวๆ400,000กว่าอันนี้ถือว่าแรงมากๆแล้วนะฮะขนาดว่ายังอัพไม่ตันยังไม่ได้ใส่สุดอะไรมากนะฮะใครสุดกว่านี้ก็คือเรียกได้ว่าแรงกว่านี้ได้อย่างแน่นอนฮะแล้วก็สกิลท่าเนี่ยตอนทำ combo พวกละลายแบบนี้ก็ถือว่าแรงมากๆเช่นเดียวกันฮะหรือว่าใครจะเน้นฮะเป็นตัวของ combo อื่นฮะเป็น combo ระเหยระเหยก็แรงเหมือนกันฮะ300,000กว่าตัวของซิลก็สามารถติดระเหยได้รัวกว่าตัวของละลายเลยฮะเพราะว่าตัวของแปะน้ำเนี่ยเราจะหาได้ง่ายมากกว่า ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครรอฮะตัวของ MCC6 เนี่ยเท่าที่ดูมานะฮะเห็นเขาว่ามันจะสามารถเคลือบดาบเป็นดาบไฟได้ ก็สามารถยืนตีในสนามได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใครที่มีนะฮะก็จำลองด้วยเบเนต C6 ก่อนใครที่มีเบเนต C6 ก็ยืนเพื่อเบเนตฮะตีเป็นไฟเล่นเป็น main damage ได้อีกด้วย ก็เรียกว่าสามารถเล่นเป็นตัวละคร main DPS ได้เลยในส่วนของ MC เนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาถึงแนวทางการเล่นตัวละคร MC ธาตุไฟฮะซึ่งเล่นได้ง่ายมาก แต่ที่เพื่อนๆเห็นนะเราเพียงแค่กดปุ่ม E แล้วก็ปุ่ม Q เท่านั้นก็คือจบนะฮะสำหรับเล่นตัวละครตัวอื่น วิธีการเล่นก็ง่ายๆเลย พยายาม set up ตัวละครเราเนี่ยต้องการจะแปะธาตุผสม แล้วก็เอา artifact ปั๊บนะฮะอย่างเช่น เราอยากได้ตัวของธาตุน้ำแข็ง แล้วก็แปะน้ำแข็งก่อนหรือว่าแปะธาตุน้ำไปก่อนฮะ MC มา EQ 3ผสมธาตุเท่านี้ก็คือได้รับ buff เรียบร้อยแล้ว หรือว่าเล่นกับธาตุไม้ก็เอาธาตุไม้แปะก่อนอะไรประมาณนี้ฮะง่ายๆเลย พอ set up เสร็จแล้ว MC มา E เสร็จ Q เสร็จนะฮะซึ่ง E เนี่ยก็แล้วแต่เมื่อเลยฮะว่าจะกดแบบแตะหรือว่ากดแบบค้างคือได้ทั้งคู่เลย พอ EQ เสร็จแล้วสลับตัวออกก็คือจบเลยฮะ เพื่อนๆสามารถเล่นตัวละคร DPS ตัวละครอื่นได้ยาวๆเลย พอจบ rotation ก็มาวนใหม่ฮะ แปะธาตุ MC EQ แล้วก็สลับตัวออกเป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ถามว่ามีข้อควรระวังไหมก็มีข้อควรระวังของ MC พอสมควรเหมือนกันฮะ ข้อแรกเลยก็คือตัวของ ulti ฮะ ulti ของ MC เนี่ยใช้ค่าฟื้นฟูพลังงานค่อนข้างเยอะฮะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีตัวของพรสวรรค์กลุ่มลงกลุ่มเราเนี่ยช่วยเหลือแล้ว แต่ว่าก็ใช้ค่อนข้างเยอะใครเล่นเป็น sup damage นอกสนามเนี่ยผมเชียร์ว่าควรจะมีราวๆสัก 180 ถึง 200 ใครที่อยากวนลื่นๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเล่น MC ฮะเป็นตัวละคร damage ยืนในสนามรับอนุธาตุเองอะไรแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามีสัก 150 ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะฮะ ก็ต้องระวังเรื่องค่าฟื้นฟูพลังงานค่า ulti ด้วยนะฮะ ถ้ามี ulti เนี่ยทั้งหมดแล้วว่า damage จะหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะ และก็อีกหนึ่งอย่างเลยฮะเรื่องของการแปะธาตุที่บอกไปเนาะการแปะธาตุของ MC เนี่ยแปะได้ แต่ว่าแปะไม่ได้เร็ว แปะไม่ได้หนา ผมเชียร์ว่าเอาแปะธาตุให้กับตัวละครที่เน้นตีนัดเดียวตัวละคร burst แบบนี้เป็นหลักฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเอาไปเล่นกับตัวละครตีรัวๆผมบอกเลยว่าน่าจะแปะธาตุไม่ทันคร่าวๆเรื่องข้อควรระวังก็น่าจะเป็นประมาณนี้ใครที่มีข้อควรระวังอื่นๆเพิ่มเติมก็ลองมาคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้ล่างคลิปนี้นะและก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูที่แนวทางการปั้นตัวของ MC ธาตุไฟทั้ง 2 สายเลย ซึ่งผมบอกเลยว่าทั้ง 2 สายเนี่ยแนวทางการปั้นมันจะคล้ายๆเหมือนกันเลย แค่ต่างกันเรื่องของค่าพลังงาน แล้วก็ตัวของเซต artifact แค่นั้นเลยฮะ ตรงนี้ค่าสำคัญเลยผมเชียร์ว่าเราควรจะมี cri rate และก็ cri damage ให้เพียงพอสามารถติดจริงได้ฮะ ใครที่เป็นสาย sup นอกสนาม ER เนี่ยอาจต้องเพิ่มเยอะหน่อย 180 200 แล้วราวนี้ก็น่าจะพอเล่นทันแล้ว ใครที่เป็นตัวยืนเน้นรับพลังงานเองเนี่ยผมคิดว่ามีสักประมาณ 150 ราวๆนี้ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้ว ส่วนค่าคงค่าที่ก็หาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่หาได้เท่ากันเลยฮะ ส่วนใครอยากจะฉีกหน่อยฮะ เป็นสาย EM พันก็อัด EM อย่างเดียว แล้วก็อัดค่าพลังงานตามมา อันนี้ก็ครบจบแล้วนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะ เรามาดูที่ตัวของอาวุธกันบ้างบอกแล้วว่าอาวุธเนี่ยใช้งานได้หลากหลายชิ้นเลย ขอแค่เป็นเจ้าพวกค่า cri rate ค่า cri damage ค่าฟื้นฟูพลังงานก็คือแล้วแต่สายเลยนะฮะ เดี๋ยวผมแปะภาพไปให้ตรงนี้กันฮะ ใครอยากจะเล่นเป็นสาย sup DPS หรือว่าสาย damage พอจะบิวฮะเรื่องของค่านู่นค่านี้ค่าได้แล้ว ผมเชื่อว่าจะพวกดาบ cri damage ดาบ cri rate เนี่ยถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะ ใครที่เป็นตัวยืนสนามเชียร์ว่าพยายามหาดาบ cri damage เนาะเพราะเรามี artifact ช่วยทางด้านของ cri rate แล้วนะฮะก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลย หรือว่าใครเป็นสาย EM ฮะสายชมันธาตุก็พวกดาบชมันธาตุทั้งหลายแหล่สามารถใช้งานได้ หรือใครเป็นสาย buff ดาบ 5 ดาวของคาซึฮะสามารถใส่มาเอา buff ได้เหมือนกัน หรือว่าใครฮะไม่มีดาบ 5 ดาวเลยจะพวกดาบ 4 ดาวเนี่ยใช้ได้หมดเลยฮะดาบ BP เก่าดาบ BP ใหม่ หรือว่าจะเป็นพวกดาบพลังงานเหมือนผมก็ได้ฮะดาบฟาโวเนียสใครที่ ER ไม่พอ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน หรือว่าจะพวกดาบ 3 ดาว ที่ให้เป็นค่า cri rate ค่า cri แบบนี้ก็ใช้งานได้ฮะหรือใครไม่มีเลยจริงจะเป็นดาบครับที่เป็นค่า ATK ก็ได้ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยเชียร์ให้ใช้ค่า ATK เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันจะ balance artifact ค่อนข้างยากเพราะว่า MC เนี่ยใช้ค่าพลังงานค่อนข้างเยอะ ใช้ค่าคงค่า cri อีกเชียร์ว่าที่เป็นค่า cri rate ค่า cri damage จะได้บิวง่ายไปเลย หรือว่าเป็นดาบค่าพลังงานไปเลยอะไรประมาณนี้เนาะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาดูที่การจัด artifact กันบ้างเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ตรงนี้เลยนะสำหรับในส่วนเซต4ชิ้นนะฮะที่ผมเชียร์เนี่ยจะมีอยู่ที่ 3 แบบเท่านั้น แบบแรกเลยคือตัวละคร damage ยืนสนามใครอยากจะปั้นใครอยากจะเล่นเนี่ยก็ใส่เป็นตัวของ4 Obsidian ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาง่ายเนี่ยเป็นสาย support ก็4 support Natlan ที่แจกโบนัสเสียหาย อันนี้ถือว่าเหมาะที่สุดแล้ว หรือใครอยากจะฉีกฮะมากกว่านั้น อยากจะเป็นสายมะเฟืองเบอร์เจียนแรงๆก็ใส่เป็นเซต EM อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ถัดไปออฟหลักเนี่ยแน่นอนฮะใครที่ขาดตัวของค่า ER ต้องใส่นาฬิกาพลังงานฮะใครค่าพลังงานพอแล้วใส่เป็น ATK ได้เลย แล้วก็ช่องถ้วยเนาะโบนัสเสียหายไฟจะคุ้มค่าแล้วก็ดีที่สุดแล้ว แล้วก็ช่องหมดนั่นฮะเป็นค่า crit damage แล้วก็ค่า crit rate ซึ่งในส่วนตรงนี้ใครที่เป็นสายชมธาตุมะเฟืองเบอร์จี้ในตรงนี้อัด EM ทั้ง 3 ช่องไปได้เลยฮะในส่วนของค่าออฟรองเนี่ยผมเชียร์ว่าเราหาค่าพลังงานให้เพียงพอกับสายที่เราจะเล่นก่อนฮะกดติดทุกรอบให้ได้ หลังจากนั้นมาหาค่า crit rate crit damage ฮะแล้วก็ตามมาด้วยค่า ATK อะไรประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะเรามาดูที่แนวทางการอัพพรสวรรค์ผมเชียร์ว่าเราควรอัพอยู่ที่สกิล ulti แล้วก็สกิลธาตุเป็นหลักเนาะใครเล่นเป็นสาย sup นะฮะเชียร์ว่า ulti เนี่ยตัวคูณเยอะมาก บางจังหวะได้ผสมธงผสมธาตุถือว่าค่อนข้างแรง ก็เชียร์ว่าอัพให้เต็มอัพให้เยอะอัพนำไปเลยฮะรองลงมาผมเชียร์ว่าเป็นส่วนของสกิลธาตุก็ถือว่าพอแถม damage ได้ เราใช้ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วอัพ ulti นำสกิลธาตุตามมาสกิลหนึ่งอันนี้แล้วแต่นะฮะใครเป็นสาย sup ไม่จำเป็นต้องอัพฮะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ใครเป็นสาย damage เน้นยืนในสนาม บนพื้นเป็นเน็ต C6 ตีเป็นไฟหรือว่ารอตัวของกลุ่มดาวที่ 6 เนี่ยที่อาจจะเคลือบไฟได้ตรงนี้ ก็เชียร์ว่าควรอัพเช่นเดียวกันนะฮะ และก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่ตัวของกลุ่มดาวซึ่งแล้วกันกลุ่มดาวหลายๆคนฮะยังเข้าใจผิดอยู่ กลุ่มดาวที่เราเล่นในเรื่องจบมาแล้วได้มาเนี่ยที่เป็น C6 เนี่ยมันยังไม่ใช่กลุ่มดาวจริงฮะกลุ่มดาว C6 ข้างบนที่เขาให้มาเนี่ยตรงนี้มันใช้ได้กับตัวของบอสรายสัปดาห์ ที่เราไปตีแค่ตัวนั้นตัวเดียวเท่านั้นฮะข้างนอกหรือว่าบอสตัวอื่นเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้งานได้ โดยวิธีการปลดตัวของข้างล่างเนี่ยให้เราฮะทำ quest ชนเผ่าของเผ่าต่างๆ พอทำตันแล้วจะปลดได้อยู่ที่ 1C ตรงนี้ในปัจจุบันฮะเราทำได้แค่ 5 เผ่าเท่านั้นสังเกตที่มันจะมี option ด้านล่างโผล่ขึ้นมา อันนี้เป็นกลุ่มดาวที่เราเนี่ยได้ใช้ทั่วไปจากพวกข้างนอกในอาบงอาบิดฮะข้างบนเนี่ยใช้เฉพาะบอสสัปดาห์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชียร์ว่าอย่าลืมไปทำ quest ตัวของเผ่าให้ครบเรียบร้อยด้วยนะฮะปัจจุบันได้แค่ C5 เท่านั้น C6 เนี่ยต้องรออีกหนึ่งเผ่าเผ่าสุดท้ายเปิดมานั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูที่แนวทางการจัดทีมกันบ้างซึ่งตัวของ MC ไฟก็ลงได้หลากหลายทีมเลย ตรงนี้เนี่ยผมจะมีตัวอย่างทีมสัก 3-4 ทีมมาให้ดูแล้วกันเนาะในส่วนทีมแรกเลยนะครับผมพามาดูที่ทีมธาตุไม้กับตัวของพี่คินิตฮะทีมนี้คือเหมาะมากๆเพราะว่ามันใช้งานค่อนข้างง่ายคินิตแปะไม้หรือว่าตัวของเอมิลี่แปะไม้ไปก่อนฮะ MC ก็ทำการ EQ ผสมธาตุได้รับ buff ฮะบอนัสหายเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็สลับตัวออกเลย MC ก็ช่วยแปะไฟตัวเดียวถือว่าครบจบอยู่แล้วฮะ ตรงนี้ก็คือง่ายๆนะฮะคลินิกก็เล่นไปเล่นไปเรื่อยพอจบก็มาวน combo ใหม่ ตรงนี้ผมมองว่าเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายมากๆอยู่แล้วฮะ ใครที่มีตัวของคีนิตแล้วก็ตัวของธาตุไฟเนี่ยยังไม่มีตัวละครที่แปะง่ายๆเข้าไป MC ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีฮะเพราะว่ามีแฟก buff ได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองเนาะหรือจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะฮะค่อนข้างเหมาะเหมือนกันก็คือทีมของตัวน้องมัวรณีฮะเพราะว่าแปะได้ง่ายๆ เช่นเดียวกันเหมือนเดิมเลย ตัวของมัวรณีก็แปะน้ำไปก่อน MC มากด EQ ทำ combo buff ได้แล้วเรียบร้อยนะฮะหลังจากนั้นก็ทำการเอาฉลามวิ่งชน แปะไฟแล้วก็กัดได้เลย สามารถแปะไฟได้ครบทุกฮิต3ครั้ง 4 ครั้งกับตัวของโมรานีแน่นอน แล้วก็มาเล่นง่ายมาก แค่เนี่ยกดแค่ skill ธาตุก็คือจบแล้ว จะเอาไปเล่นกับตัวของ Mavuika หรือตัวของเทพไฟนะฮะถามว่า MC ตัวเดียวเก็บค่า ulti ให้กับตัวของ Mavuika ทันไหมตอบเลยว่าทันนะฮะเหมือนเดิมเลยเราทำการแปะธงแปะธาตุอะไรไปก่อนฮะตรงนี้ แล้วก็ทำการกด E กด Q ผสมธาตุ buff ตัวของเทพไฟเรียบร้อยแล้วไปเล่นตัวละครอื่นฮะลดต้านการจะธาตุด้วยนั่นฮะแล้วก็มาเล่น Mavuika พอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถวน combo loop นี้และ ulti เทพไฟเนี่ยมาทันตลอดเวลาได้หมดเลยฮะ ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างดีค่อนข้างเหมาะเลย และก็ในส่วนทีมต่อไปนะฮะจะเป็นทีม Overload ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะเพราะว่าเราใส่เชฟรูทเข้าไปแล้ว มี buff ลดต้านทานด้วยนะฮะ MC buff ลดเสียหายให้เข้าอีกฮะซึ่งตรงนี้มันมีแค่ damage ไฟกับตัวของไฟฟ้าอยู่แล้ว คือมันได้รับ buff ทั้งตี้แบบเต็มๆอยู่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยฮะเราใช้ตัวละครตัวไหนก็ได้ฮะใช้เป็นฟิกก็ได้ เปยโตก็ได้ ใช้เป็นตัวของคอรินก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เลย จัดทีมให้เป็น Overload ใส่ MC เข้าไป ก็ buff ได้สบายๆอยู่แล้วนะฮะหรือว่าในส่วนนี้ครับเพื่อนเนี่ยจะใส่ MC เข้าไป buff ตัวของตี้นิววิลเลจก็ได้ พี่นิวก็ทำการแปะนงแปะน้ำได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว มีการผสมธาตุ buff โบนัสเสียหายให้ตัวของนิววิลเลจได้ แล้วก็มีการผสมธาตุ stack เต็มอยู่แล้วขายปั้นตัวของ MC damage นอกสนามแรงๆมา skill ธาตุก็ติดระเหยทุกครั้งทุกครั้งแบบนี้ก็ถือว่าได้ damage เสริมที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันฮะทีมนี้ก็ยังคงสามารถใช้งานได้โอเคเลยนะฮะในส่วนเรื่องการจัดทีมตัวของ MC ไฟก็จะเป็นประมาณนะฮะ ใครที่มีไอเดียอื่นๆ มีทีมอื่นลองเล่นมาแล้ว มันดีมัน work ก็ลองมาแชร์กันได้ล่างคลิปนี้เช่นเคยเลยนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการไกด์รีวิว test ตัวของ MC ไฟทั้งหมดเลยในคลิปนี้เรามาคุยถึงคำถามสุดท้ายฮะ สุดท้ายแล้ว MC เนี่ยน่าปั้นมากน้อยแค่ไหนส่วนตัวผมมองว่าใครมีทีมอยากจะพวกตัวของคีนิตมัวร์นี่หรือว่าตัวของอื่นๆฮะที่เราเนี่ยสามารถเอาตัวของ MC ลงไปแล้วใส่เซต buff และมัน buff ได้เนี่ยผมว่าค่อนข้างเชียร์แล้วก็แนะนำฮะเพราะว่าใช้งานได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ buff จาก artifact เนี่ย buff ได้ค่อนข้างเยอะ damage ถือว่า damage มีนะฮะแอนตรง ulti ก็ถือว่า nuke หรือว่า burst ได้ค่อนข้างแรงมากๆ ก็เชียร์เหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าอนาคตตัวของ MC เนี่ยมันมีตัวของ C6 มา มันสามารถเล่นเป็นตัวยืน damage ได้อีก ใครเนี่ยจะเอาไปเล่นฮะเป็นตัวละคร damage ก็ถือว่าค่อนข้างแนะนำเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครนะฮะมีตัวละครทดแทน MC อยู่แล้ว อย่างเช่นฮะมีตัวของ Citlali ใส่เซตนี้ได้อยู่แล้ว มีตัว support อย่างตัวของไซโดเนนใส่เซตนี้ได้อยู่แล้ว ถือว่า MC เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องปั้นเลยฮะคือมันครบจบแล้ว หรือว่ามีตัวของ Mavuika สามารถโยกมาเล่นเซตนี้ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปั้น MC ได้เหมือนกัน เข้าข้างเพื่อเคยังไงกับตัวของ MC ธาตุไฟเก่งหรือเปล่า น่าปั้นไหม ก็ลองมาแชร์ ลองมาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ร้านคลิปนี้นะ สุดท้ายเหมือนเดิมเลยก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์นะฮะ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครอยากจะไปเติม เปิดตัวของ Citlali เปิดตัวของ Mavuika ต่างๆนานาก็ไปเติมกันได้ ถูกปลอดภัยหายห่วง 100% อย่างแน่นอนฮะ แล้วใครกำลังมองหารหัสดองโรอยู่ก็มีร้านปักกิอิโลเรียกได้ว่ามีหลากหลายจำนวนเพชรเลยนะฮะ ไว้มา test ดวงเปิดกาชามันๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันฮะ ใครสนใจรายละเอียดก็ผมแปะไว้ให้แล้วทางด้านล่างคลิปนี้กดไปดูได้เลยนะฮะ แล้วก็ก่อนจากกันไปเนาะขอฝากเพื่อนนะฮะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย